ฉันชื่อพัชรี ฉันหลงรักบอสทิพย์ ฉันหลงรักหัวหน้าของตัวเองในสำนักงานน่ะ ในคืนนั้นฉันได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากบอส เป็นชุดชั้นในราคาแพงที่เป็นแบรนด์ของบริษัทเรา ฉันไม่นึกไม่ฝันเลยว่าบอสจะให้สิ่งนี้กับฉันน่ะ ฉันอยู่กับบอสในเย็นนั้นที่บริษัท พนักงานทุกคนเริ่มจะกลับกันแทบจะหมดแล้ว ฉันมองหน้าเธอแล้วก็มองรอยยิ้มของเธอ ฉันชอบที่บอสยิ้มให้ฉันแบบนี้ ไม่รู้ว่าบอสอารมณ์ดีมาจากไหนนะ แต่ฉันก็รู้สึกดีใจไปด้วยที่เห็นเธอดูร่าเริงแบบนี้น่ะ ฉันผ่อนคลายลงจากเรื่องกังวลที่ผ่านมา ฉันคิดว่าถึงฉันจะไม่ได้เป็นคนในฝันของบอส หรือไม่ได้อยู่ข้างๆเธอในฐานะคนที่เธอรัก แต่แค่ฉันเป็นพนักงานที่เธอขอบคุณเวลาที่ฉันทำงานให้เธอ หรือเป็นพนักงานที่เธออยากจะเรียกเข้าพบบ่อยๆ แค่นั้นฉันก็ดีใจแล้ว บางทีฉันอาจจะฝันสูงไปเนี่ย ฉันอาจจะใฝ่สูงไปหน่อยที่คิดจะเป็นคนรักของบอส แต่ในตอนนี้ที่ฉันได้รับของขวัญจากเธอ ฉันก็รู้ในทันทีว่า ฉันจะอยู่ยังไงก็ได้ในฐานะอะไรก็ได้ ขอแค่ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันมีความสุขจริงๆ ฉันคิดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าฉันยอมเป็นทาสของเธอนะ แต่ฉันอยากจะทำงานกับหัวหน้าอย่างเธอต่อไป ในฐานะพนักงานด้วยนะ และฉันก็รู้สึกสบายใจเวลาที่เธออารมณ์ดีแล้วก็ไม่ดุฉัน ฉันคิดแค่นั้นในตอนนี้นะนะ แต่แล้วในคืนนั้นบอสก็บอกฉันว่า นี่มันก็ดึกแล้วนะพัด เธอรีบกลับบ้านหรือเปล่าล่ะวันนี้ พอดีฉันนัดเพื่อนเอาไว้ที่ไนท์คลับ ฉันจะไปดื่มต่อนะ อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูกลับก่อนก็ได้ค่ะบอส เราออกไปจากบริษัทพร้อมกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นบอสจะไปดื่มกับเพื่อนต่อใช่ไหมคะ ฉันสงสัยว่าบอสจะไปที่ไนท์คลับไหน จะใช่ไนท์คลับที่พี่ดนัยเคยพาฉันไปหรือเปล่า พี่ดนัยเคยบอกว่าบอสชอบไปดื่มที่นั่นนี่นา ฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานกว่านี้จัง ฉันมัวแต่ดีใจที่ได้ของขวัญจากเธอมา แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าฉันต้องกลับตอนนี้ เพราะว่าในวันจันทร์ที่จะถึงฉันก็จะได้เจอหน้าบอสอีกครั้ง แม้ว่าฉันจะอยากอยู่กับเธอให้นานที่สุดก็ตาม แต่ว่าบอสก็บอกฉัน ตอนที่เรากำลังจะออกจากห้องทำงาน เธอไปกับฉันไหมล่ะพัด ฉันนัดเพื่อนไว้ที่ไนท์คลับที่ฉันไปประจำสมัยเรียนบ่อยๆนะ วันนี้เพื่อนฉันเขานัดกัน จะดื่มกันสักหน่อย ถ้าเธอไปรอฉันที่นั่น เดี๋ยวฉันจะแวะไปส่งเธอที่บ้านเอาไหมล่ะ บ้านเธอก็ตั้งไกลนี่มันก็ดึกมากแล้ว ถ้าเธอกลับคนเดียวฉันว่ามันจะอันตรายนะ คือที่จริงหนูก็กลับเองได้ค่ะ มันก็บางทีหนูก็กลับดึกบ่อยๆอะค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะบอส เธออยากให้ฉันไปส่งเธอหรือเปล่า เอาอย่างนี้ดีกว่า เธอไปดื่มกับฉันด้วยไหมล่ะ ถ้าเธอไม่ชอบดื่มมาก เธอก็ไปนั่งเล่นกับฉันก็ได้ ฉันอยากจะพาเธอไปแนะนำให้เพื่อนๆของฉันได้รู้จักนะ เพื่อนของบอสเหรอคะ ที่ไนท์คลับแถวไหนอะคะ ก็แถวนี้นั่นแหละ ใกล้ๆบริษัทไม่ไกลหรอก ไปไหมล่ะ ฉันได้ฟังชื่อว่าเป็นไนท์คลับที่ไหน ฉันก็รู้ทันทีว่าที่นั่นเป็นไนท์คลับแห่งเดียวกับที่พี่ดนัยเคยพาฉันไปดื่ม บอสชอบไปที่นี่จริงๆด้วย ฉันคิดสักพักว่าจะทำยังไง บอสบอกว่าอยากพาตัวฉันไปให้เพื่อนๆของเธอดู ก็ฉันน่ะอยากจะให้เพื่อนๆฉันได้รู้จักพนักงานที่ทำงานเก่งของบริษัทฉัน วันนี้ฉันเจอเพื่อนเยอะนะถ้าฉันไปคนเดียวมันก็จะเขินๆยังไงก็ไม่รู้อะนะพัด เธอไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิได้ไหม ฉันไม่มีใครไปด้วยเลยอะวันนี้ฉันก็แต่งตัวมาอย่างดีเพราะว่าจะไปเจอเพื่อนหลายคน เพื่อนฉันสมัยเรียนมหาลัยด้วยกันน่ะ บอสจะให้หนูไปดื่มด้วยเหรอคะ แต่หนูดื่มไม่เก่งนะคะบอส ดื่มไม่เก่งเธอก็นั่งข้างฉันก็ได้ ไปไหมล่ะ สนุกกันสักวัน วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว เดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องทำงานหนักอีก เธอน่าจะผ่อนคลายซะบ้างนะ ฉันอยากให้เธอสนุกบ้าง เธอเอาแต่ทำงานไม่รู้ว่าได้เที่ยวบ้างหรือเปล่า จริงไหมล่ะ ก็จริงค่ะว่าหนูแทบไม่ได้เที่ยวเลยค่ะบอส ถ้าอย่างนั้น ฉันคิดในใจ ฉันคงจะปล่อยโอกาสคราวนี้ไปไม่ได้แล้ว ในเมื่อบอสชวนฉัน ถ้าฉันปฏิเสธฉันคงจะต้องนอนคิดถึงเธออยู่แต่ที่บ้าน และฉันก็อยากรู้ว่าเพื่อนของเธอเป็นยังไง เธอไปเจอใครบ้าง ฉันอยากจะอยู่ด้วย ฉันอยากจะเป็นคนคนนั้นที่บอสพาฉันไปแนะนำให้เพื่อนรู้จัก ฉันคิดแบบนั้นก็เลยบอกบอส ถ้างั้นหนูไปดื่มด้วยก็ได้ค่ะบอส หนูอยากไปไนท์คลับที่บอสนัดพบกับเพื่อนๆนะคะ ฉันไม่กล้าบอกบอสว่าพี่ดนัยเคยพาฉันไปดื่มที่นั่นเหมือนกัน ฉันกลัวว่าบอสจะโกรธที่ฉันเคยไปดื่มกับพี่ดนัยแม้ว่าบอสจะรู้แล้วว่าพี่ดนัยเป็นเกย์นะ ฉันดีใจแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆ ฉันจะเปลี่ยนชุดชั้นในแต่บอสก็บอกว่าไม่ต้องถอดตัวนั้นออก ไม่ต้องถอดนั่นหรอกเธอใส่ไว้เถอะ ฉันอยากจะอวดเพื่อนๆให้เห็นผลิตภัณฑ์ของฉันด้วย เธออาจจะใส่ชุดนี้ให้เพื่อนๆของฉันได้ดูกันน่ะนะ ถ้าเธออายเธอก็ติดกระดุมเสื้อเอาไว้แค่นั้นก็พอ ชุดชั้นในเนี้ยมันใส่ไปเที่ยวไหนก็ได้ ไปเที่ยวในไนท์คลับก็เหมาะนะ อย่าถอดเลยพัด จะดีเหรอคะบอสให้หนูใส่เสื้อในตัวนี้ไปด้วยใช่ไหมคะ ก็ใช่นะสิ ฉันให้คนซักทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วน่ะ เธอไม่ต้องกลัวว่าจะคันอะไรหรอกนะ หรือว่าระคายเคืองน่ะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรามันดีมากอยู่แล้ว จะไปกันหรือยัง ถ้าจะไปก็ตามฉันมาขึ้นรถนะ เร็วสิพัดอย่าชักช้าเลย ค่ะบอสขอบคุณมากนะคะ หนูขอบคุณจริงๆค่ะบอส หนูขอไปดื่มกับบอสด้วยนะคะ ฉันบอกด้วยความดีใจ ฉันรีบเดินตามเธอไปที่รถ อยู่ดีๆบอสก็ใจดีกับฉันมาก นี่เธอมีเรื่องน่ายินดีอะไรกันนะ หลังจากนั้นฉันก็นั่งรถบอสมาที่ไนท์คลับที่เดิมที่ฉันเคยมากับพี่ดนัยจริงๆ แต่ว่าในครั้งนี้บอสเลือกห้อง วี ไอ พี เอาไว้เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มของเธอสมัยเรียนนัดมาดื่มกันประมาณสิบกว่าคนเลยทีเดียว ฉันตื่นเต้นมาก เพราะว่ามีผู้ใหญ่หลายคนที่ฉันไม่คุ้นเคยเลย และทุกคนก็เป็นเพื่อนสนิทของบอสสมัยเรียนด้วย ทุกคนเฮฮาแล้วก็กินดื่มกัน ฉันนั่งอยู่กับบอสที่นั่นอย่างไม่ค่อยกล้าที่จะพูดหรือสบตาใคร บอสแนะนำฉันให้รู้จัก บอกว่าฉันเป็นพนักงานที่ทำงานได้เก่ง ของบริษัทและฉันก็ช่วยเหลือเธอได้มาก ฉันรู้สึกภูมิใจและดีใจ ฉันยิ้มหน้าชื่นตาบานเลยที่บอสแนะนำฉันกับเพื่อนๆของเธอแบบนั้น ฉันเขินด้วย ฉันกลัวว่าทุกคนจะมองว่าฉันเป็นพนักงานที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ได้ยืนข้างๆบอสน่ะ ที่ได้มานั่งกับเธอที่นี่มันเหมือนกับฉันฝันไปเลย คนอย่างฉันเนี่ยนะ เป็นคนที่บอสพามาดื่มด้วยที่นี่ ฉันรู้สึกว่าเราสองคนน่าจะสนิทกันได้มากขึ้น และฉันอยากจะเห็นตอนที่เธออยู่กับเพื่อนแล้วฉันก็ได้เห็น ฉันเขินมากๆที่ได้นั่งอยู่ที่นั่น ฉันคิดไปเองว่าฉันเหมือนคนสำคัญที่บอสพามาแนะนำให้คนอื่นรู้จัก แต่ฉันก็รู้ว่าฉันคงคิดไปเองคนเดียว ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ถึงว่าบอสจะเห็นฉันเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ฉันก็ดีใจที่เธอเปิดโอกาสให้ฉันได้เข้ามาในโลกส่วนตัวของเธอถึงขนาดนี้อะนะ บอสดื่มไป ฉันไม่รู้ว่าเธอเมาแล้วหรือยัง แต่ว่าเราก็อยู่ในบาร์ไนท์คลับนั้นกันจนดึกมากทีเดียว และเพื่อนของบอสก็เริ่มจะลากลับกันแล้ว นี่มันก็เลยเที่ยงคืนมาแล้ว บอสจะไปส่งฉันที่บ้าน บอสบอกว่าถ้าไปตอนดึกๆน่ะ ถนนมันจะโล่ง จะขับรถง่ายกว่า แต่ฉันคิดว่าบอสจะขับไหวหรอเพราะเธอดูเมา แต่ว่าบอสก็บอกว่าเธอไม่ได้เมา เธอดื่มไปแค่นิดเดียว ยังไงก็ตามฉันเห็นว่าเธอดื่มไปเยอะอยู่นะ ฉันแค่จิบเครื่องดื่มไปแค่สองสามคำ เพราะว่าฉันสัญญากับตัวเองแล้วว่าฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเมาเด็ดขาดตอนที่อยู่กับบอส บอสคะ หนูว่าบอสเริ่มเมาแล้วนะคะ ฉันยังไม่เมาซะหน่อย ฉันยังขับรถไหวเลย แต่หนูว่าเหมือนบอสจะเมาเลยอะค่ะ ดื่มไปแค่เนี้ย ฉันดื่มไหว ฉันขับรถไหว ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเจอด่านตรวจเดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าฉันไม่ได้เมาอะไรสักเท่าไหร่นะ แต่บอส หนูว่าบอสเมานะคะ หรือว่าบอสให้คนอื่นขับรถให้ดีไหมคะ คนขับรถของบอสอะค่ะ ฉันโทรเรียกเขามาแล้วคนขับรถน่ะ ความจริงฉันก็ขี้เกียจผ่านด่านตรวจเหมือนกันนะมันน่ารำคาญ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้คนขับรถไปส่ง ที่บ้านก็แล้วกัน จะให้คนขับรถบอสไปส่งที่บ้านหนูด้วยเหรอคะ ไม่ใช่ ฉันคงไม่ไปส่งเธอที่บ้านแล้วแหละวันนี้ เดี๋ยวฉันกลับไปที่บ้านของฉันเลย ทำไมล่ะพัดคืนนี้เธอก็ไปค้างที่บ้านฉัน สักคืนหนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันให้คนขับรถไปส่งเธอที่บ้านก็แล้วกัน เอาแบบนั้นเหรอคะบอส นี่หนูไม่ได้เอาของอะไรที่จะเตรียมตัวมาค้างบ้านบอสเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะพัดเธอก็เคยค้างบ้านฉันแล้วนี่ ไม่ใช่ว่าคราวที่แล้วเธอไม่เคยค้างโดยไม่มีอะไรมาด้วยซะหน่อย เสื้อผ้าที่ฉันได้ยืมเธอไปเธอก็ยังไม่ได้คืนเลยนะฉันจำได้ ใช่ค่ะบอสหนูขอโทษนะคะหนูลืมอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไปค้างบ้านฉันอีกสักคืนเถอะไม่เป็นไรหรอก นอนแป๊บเดียวก็เช้าแล้ว แล้วพรุ่งนี้ฉันค่อยให้คนขับรถไปส่งเธอโอเคนะ ได้ค่ะบอส แต่บอสไม่เมาจริงๆใช่ไหมคะ บอสดูเหมือนจะเมานะคะ ฉันไม่ได้เมาหรอกนะ ไปกลับกันดีกว่า ฉันใกล้จะเลิกงานแล้วแหละ แต่ว่าบอสก็นั่งดื่มอีกเกือบราวครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว ฉันเห็นเธอดื่มไปหลายขวดมากและบอสก็มีอาการเมาด้วย บอสรับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าคนขับรถมาแล้ว ฉันพยุงตัวเธอออกไปจากไนท์คลับนั้น ระหว่างที่เธอยังหัวเราะแล้วก็พูดคุยเล่นกับเพื่อนอยู่ เพื่อนๆของเธอพากันลากลับไปหมดแล้ว จากนั้นฉันก็ขึ้นรถกับบอส และรถก็ขับมาที่บ้านของเธอ ในเวลาเกือบตีสองแน่ บอสคะบอสไหวไหมคะเนี่ย ฉันพยุงตัวบอสเข้ามาข้างใน ฉันพาเธอมาพักที่ห้องก่อน เพราะว่าป้าส้มบอกว่าห้องของบอสตอนนี้ทำความสะอาดอยู่ ก็เลยจะย้ายมานอนห้องนี้เป็นการชั่วคราว บอสไหวไหมคะ ฉันรู้สึกเหนื่อยจริงๆ ฉันเดินไปที่บันไดแล้วก็ฉันแกะรองเท้าของตัวเอง ฉันปวดระบมเท้าไปหมด วันนี้ฉันเดินทั้งวันแล้วก็นั่งนานด้วย ฉันปลดกระดุมเสื้อเพราะว่ารู้สึกร้อน ฉันไม่ได้เมาหรอกนะ ฉันดื่มไปแค่นิดเดียว แต่ฉันก็รู้สึกเหนียวเหนอะไปทั้งตัวเลย เพราะว่าเหงื่อที่ออกมาตลอดทั้งวันน่ะ ฉันอยากจะอาบน้ำจริงๆ และอยู่บอสก็เดินไปนั่งลงที่เตียง ฉันคิดว่าเธอคงจะเมาแล้วแหละ เธอคงจะไม่รู้ตัว แต่เธอทำเหมือนรู้ตัวไปอย่างนั้น บอสเมาซะแล้ว อีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าจะไปเรียกป้าส้มมา แต่อยู่ดีๆประตูห้องก็เปิดไม่ออก บอสคะ หนูถอดรองเท้าแล้วว่าจะไปเรียกป้าส้มมาดูบอสนะคะ หนูว่าบอสเมานะคะ วันนี้บอสบอกไม่เมาได้ไง บอสดื่มไปตั้งเยอะอะค่ะ ทำไมประตูห้องเปิดไม่ออกอะคะบอส อ๋อฉันปวดหัวนิดหน่อยอะพัด สงสัยว่ากลอนมันจะเสียมันเป็นระบบล็อกอัตโนมัติน่ะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเธอจะอาบน้ำก็อาบที่ห้องนี้ก็ได้อะนะ ฉันปวดหัวจริงๆ บอสเมานะคะ หนูว่าบอสเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีไหมคะ หรือว่าบอสจะไปอาบน้ำก่อนดีคะ ไม่ล่ะเธอไปอาบก่อนก็ได้ ฉันอยากจะนั่งพักซะหน่อยอะ วันนี้เพื่อนๆคุยสนุกจริงๆเลยนะ และอยู่ดีบอสก็หัวเราะออกมา ฉันเห็นว่านี่เป็นอาการของคนเมาชัดๆ ถึงบอสจะบอกว่าตัวเองไม่เมาแต่ว่าเธอเมาไปแล้ว ฉันคิดว่าบอสคงจะเมาและเธอก็คงจะไม่รู้เรื่อง ว่าเธอเข้ามานั่งในห้องนี้ แล้วก็นั่งบนเตียง แล้วก็พูดคนเดียวแล้วก็หัวเราะด้วย ฉันเห็นบอสยิ้มขนาดนั้น เธอดูเซ็กซี่ในชุดที่เธอใส่มาด้วย และรองเท้าส้นสูงของเธอที่กระทบอยู่บนพื้นห้อง บอสเสยผมแล้วก็ยิ้มให้ฉัน แล้วเธอก็พูดกับฉัน ก่อนที่ฉันกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อไปเข้าห้องน้ำน่ะ พัด เธอรู้ไหมว่าคืนก่อนในงานปาร์ตี้ที่บริษัทน่ะ ใครที่เป็นคนไปส่งฉันที่บ้านคืนนั้น บอสพูดเรื่องอะไรคะ คือหนูไม่รู้ค่ะ หนูจะไปรู้ได้ไงคะบอส ฉันพูด ฉันโกหกเธอ ฉันรู้ว่าในคืนนั้น ฉันเป็นคนโทรเรียกป้าส้มกับคนขับรถ และฉันก็ส่งข้อความบอกทั้งสองคนบอกให้มารับบอสน่ะ และฉันก็รออยู่จนบอสกลับบ้านเลย แต่เธอคงไม่รู้เรื่องนี้เพราะว่า ฉันออกไปก่อนที่ป้าส้มจะมาถึง ป้าส้มไม่มีทางจะรู้ว่าเป็นฉันนี่นา ฉันว่านะ กล้องวงจรปิดที่บริษัทของฉันมันไม่ได้เสียหรอกนะ ฉันรู้ว่าใครเป็นคนที่ไปส่งฉันในวันนั้น ก็คือป้าส้มใช่ไหมล่ะ กับคนขับรถที่เขามารับฉันคืนนั้น บอสเริ่มพูดเสียงอย่างคนเมา ฉันคิดว่าเธอเมาหนักแล้วก็เธอกำลังจะเพ้อเจ้ออีกแล้วอ่ะ ฉันรู้นะพัด ฉันรู้ ฉันรู้ดีเลย บอสรู้อะไรของบอสคะ หนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ หนูถอดรองเท้าก่อนนะคะ ประตูห้องก็เปิดไม่ออก ไม่รู้จะไปเรียกป้าส้มมาดูบอสยังไงเนี่ยค่ะ หนูจะเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะบอส ฉันรู้หรอกนะพัด เธออย่ามาทำเป็นไข่สือไปหน่อยเลย เธออยู่กับฉันเหรอคืนนั้นน่ะ เธออยู่กับฉันใช่ไหม เธออยู่กับฉันจริงๆใช่ไหม ฉันเห็นในกล้องวงจรปิดที่บริษัทนะ แต่เธอจะหลอกฉันก็ให้มันเก่งกว่านี้หน่อยนะ ยายหนู เธออย่านึกนะว่าฉันไม่รู้อ่ะ และเธอคิดยังไงกับแนนโนเขาเหรอ เธอโกรธอะไรเขาแล้ววันนั้นที่เธอร้องไห้ฉันเห็นนะ แต่นายเขาบอกฉันหมดแล้ว ฉันรู้หรอกนะพัด บอสพูดเรื่องอะไรคะ นี่ถ้าบอสเมาขนาดนี้บอสไปอาบน้ำก่อนไหมคะ ฉันกลัวมากตอนนั้นใจฉันเต้นไปหมด ฉันพยายามจะกลบเกลื่อนสิ่งที่เธอพูด บอสกำลังเมาก็เลยพูดไปอย่างนั้นใช่ไหม หรือว่าเธอจะรู้จริงๆว่า คนที่อยู่กับเธอในคืนปาร์ตี้คือฉันน่ะ ฉันกลัวไปหมด ฉันพยายามหลบหน้าเธอ ตอนที่เธอหัวเราะแล้วก็พูดไปเรื่อยเหมือนกับคนเมาอยู่บนเตียงนั้นน่ะ ฉันหันไปฉันไม่อยากพูดกับเธอแล้ว ฉันกลัวว่าบอสจะรู้แล้วจริงๆ ตอนนั้นเองฉันก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าฉันคิดว่าฉันจะเข้าไปอาบน้ำเลย ฉันเหนียวตัวไปหมด ฉันถอดเสื้อแล้วก็เหลือชุดชั้นในที่ฉันใส่ที่เป็นชุดชั้นในที่บอสให้มาในวันนี้ ชุดชั้นในแบรนด์เนมของบริษัทเรา บอสทิปค่อยๆถอดถุงน่องออกจากขาของตัวเอง เธอยังนั่งอยู่บนเตียง ทั้งที่ยังไม่ลบเครื่องสำอาง เธอค่อยๆถอดถุงน่องและเธอก็ฮัมเพลงไปด้วย ดูท่าทางเธอกำลังมีความสุขมากๆ เหมือนคนที่เมาความสุขยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องอารมณ์ดีอะไรนักหนาด้วย แต่ฉันกลัว ฉันกลัวว่าเธอจะรู้ว่าคืนนั้นเธออยู่กับใคร ฉันกลัวจริงๆนะ ฉันกลัวว่าเธอจะไม่พอใจหรือว่าเธอจะโกรธ พี่ดนัยบอกอะไรกับบอสหรือเปล่านะ ทำไมพี่ดนัยไม่บอกฉันล่ะ ฉันกังวลแต่ฉันก็ทำเป็นหันไปทางอื่น ฉันหันหลังให้บอสตอนที่แขวนเสื้อผ้าไว้กับราวตากผ้าข้างๆตู้เสื้อผ้าด้วย บอสคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนก็แล้วกันนะคะบอส บอสคะ บอสนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าประตูมันหายพังแล้วเนี่ย หนูจะยังไงหนูจะหาทางโทรติดต่อป้าส้มเขาให้ช่วยมาไขประตูหรือว่ามาซ่อมประตูใหม่นะคะ หนูขออาบน้ำก่อนละกัน ตอนนี้หนูร้อนมากเลยค่ะ หนูไม่ไหวแล้วค่ะบอส บอสเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนที่เตียงก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูเปิดแอร์ให้มันเย็นนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ตัวบอสคงจะร้อนมากเลยอะค่ะ มีแต่กลิ่นเหล้าเลย ฉันมองไปทางเธอ เธอยิ้มและเธอก็ถอดถุงน่อง ฉันคิดว่าบอสเมาก็เลยทำตัวเป็นเด็ก เธอคงจะไม่รู้เรื่องจริงๆ ฉันกำลังจะถอดชุดชั้นในแล้วก็กำลังจะใส่ผ้าขนหนูเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำ ฉันรู้ว่าตัวเองยังใส่สร้อยเส้นนั้นของบอสอยู่ แต่ในตอนนั้นบอสก็เข้ามาหาฉันใกล้ๆ ฉันอายฉันก็เลยดึงปลอกหมอนลายดอกลิลลี่ที่อยู่แถวเตียงขึ้นมา ฉันดึงมันมาบังตัวฉันเอาไว้ไม่ให้บอสมอง เพราะว่าบอสเข้ามาใกล้ฉันมาก บอสลุกขึ้นมาทำอะไรคะ หนูขออาบน้ำก่อนนะคะ หรือว่าบอสจะอาบน้ำก่อนหนูดีคะ หนูยังไม่ได้ถอดสร้อยถอดชุดชั้นในเลยนะคะบอส บอสกลับไปนั่งที่เตียงก่อนได้ไหมคะ ยังไงเดี๋ยวหนูอาบน้ำแค่สิบห้านาทีหนูก็ออกมาแล้วอะค่ะบอส
เธอจะโกหกอะไรฉันอีกพัด เธอโกหกทำไมอ่ะ เธอก็บอกฉันตามตรงมาสิ ว่าเธอคิดอะไรอ่ะ เธอเมาหรือเปล่าคืนนั้นหรือว่าเธอเมา เธอเมาไหมอ่ะที่เธออยู่กับฉันคืนนั้นน่ะ ฉันรู้นะพัด เธอหึงฉันบ้างหรือเปล่าที่ฉันอยู่กับแนนโนะน่ะ เธอรู้ไหมว่า ฉันดีใจที่เห็นเธอร้องไห้วันนั้น
บอสพูดเรื่องอะไรคะเนี่ย
ฉันดีใจที่เธอร้องไห้ถ้าเกิดว่าเธอร้องไห้เพราะเธอหึงฉันน่ะ ฉันรู้นะด้านในเขาบอกว่าเธอร้องไห้เพราะฉันด้วยอ่ะ
พี่ดนัยพูดอะไรคะ พี่ดนัยพูดอะไรถึงหนูแบบนั้นด้วยเหรอคะ ฉันอายมากตอนที่บอสเข้ามากอดฉัน ฉันพยายามดันเธอออกไปอ่ะ เธอเมาแล้วเธอก็เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันกลัวว่าจะเกิดเรื่องอย่างคืนนั้น บอสคะ ปล่อยหนูก่อนค่ะ หนูจะไปอาบน้ำ
ฉันรู้สึกอายมาก ตัวฉันเหนียวไปหมด ฉันคิดว่าตัวเองสกปรก ฉันอยากจะไปล้างตัว ฉันไม่รู้ว่าจะเอาน้ำมาเช็ดตัวบอสให้เธอส่างเมาดีหรือเปล่า แต่เธอก็พูดอย่างคนเมาและเธอก็หัวเราะไปด้วย เธอจะเอายังไงกับฉันกันแน่อะพัด เธอรู้สึกอะไรกันแน่ ฉันอยากจะรู้จริงๆ ฉันอยากจะรู้นะพัด ถ้าเธอบอกฉัน เธอพูดออกมาเลยได้ไหม ฉันไม่อยากจะเดาอีกแล้ว ฉันไม่อยากจะทนอยู่แบบนี้พัด แต่ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันไม่อยากจะเจ็บแบบเดิมๆ เธอเข้าใจใช่ไหม ฉันไม่อยากจะเจ็บเพราะเธอน่ะ ฉันขอโทษที่ฉันมีความสุข ตอนที่เห็นเธอเจ็บเพราะฉัน ถ้าเกิดว่านั่นมันเป็นเพราะว่าเธอ
อะไรคะบอส บอสพูดอะไรคะ
เธอห่วงฉันไหม เธอห่วงฉันหรือเปล่า ฉันอยากให้เธอห่วงฉันจนร้องไห้เลยนะ ฉันใจร้ายมากไหม พัด ฉันใจร้ายมากหรือเปล่า
ถ้าบอสจะเล่นแบบนี้หนูไม่เล่นแล้วนะคะ หนูจะบอกว่าหนูจะไปอาบน้ำค่ะ หนูจะไปอาบน้ำนะคะบอส อย่ากอดหนูค่ะ
ฉันเริ่มดุเธอแล้วเวลาที่เธอทำตัวเป็นเด็กตอนเมาอ่ะ แต่ตอนนั้นเองบอสก็ผลักฉันไปติดกับตู้เสื้อผ้า ภายในห้องนั้น ก่อนที่เธอจะกดจูบลงมาที่ริมฝีปากของฉัน บอสเธอถอดเสื้อนอกออกและเธอก็จูบฉัน ฉันขัดขืนเธอไม่ได้ มันรวดเร็วที่เกิดขึ้น ฉันตั้งตัวไม่ทันเลย อยู่ดีๆ เธอก็เข้ามากอดและเธอก็จูบฉัน ริมฝีปากของบอส ที่มีรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ค็อกเทล แล้วก็ไวน์ที่เธอดื่มไปในวันนี้ มันแล่นผ่านเข้ามา ในกลีบปากของฉันและเรียวปากของเธอ ที่กำลังเล่นสนุกและซุกซนอยู่เหมือนคนเมา ที่ไม่ค่อยจะรู้สึกตัวเท่าไหร่ ฉันคิดว่าเธอคงเมามากก็เลยเป็นแบบนี้อีกแล้ว จากที่พี่ดนัยเคยบอกว่าบอสชอบเป็นแบบนี้เวลาเมา ฉันเริ่มกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นแบบคืนวันงานปาร์ตี้อีกที่ฉันต้องตกเป็นของเธอน่ะ แต่ในความรู้สึกณตอนนั้นฉันก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ฉันตกเป็นของเธอแต่ว่าเธอต้องเป็นของฉันด้วยจะได้ไหม ฉันรู้ว่าฉันอยากได้เธอมาก ฉันอิจฉาเพื่อนๆบอสแล้วก็อิจฉาน้องแนนโนะที่ได้อยู่ข้างเธอ ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันห่วงเธอแค่ไหน จากจูบนี้นะ ฉันเกือบจะปล่อยให้การจูบของเรามันเลยเถิดไป ตอนที่บอสกำลังจะดึงฉันไปที่เตียง แต่ว่าตอนที่ฉันหอบหายใจ แล้วก็กำลังจะขาดอากาศอยู่นั้น ฉันก็คิดว่าฉันตัวเหนียวมาก ฉันเหนียวไปหมดและฉันอยากจะอาบน้ำ ฉันเขินอย่างที่สุด ฉันแทบจะเป็นลม ตอนที่เธอลืมตามองหน้าฉันอยู่โดยที่ไม่พูดอะไรและเราได้จูบกันแบบนี้ ฉันค่อยๆดันเธอออกไปอย่างช้าๆ บอสไม่ได้บังคับฝืนใจฉัน แต่มันเป็นจูบที่ฉันยินยอมเธอเอง ฉันรู้ดี บอสคะ หนู หนูขอไปอาบน้ำก่อนนะคะบอส ฉันกลบเกลื่อนความอายด้วยการทิ้งเธอเอาไว้ที่เตียงแล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำและปิดประตูในทันที ฉันนั่งอยู่ข้างอ่างอาบน้ำ ฉันล้างหน้าตัวเองแล้วก็ล้างไอร้อนที่มันระเหิดระเหยอยู่รอบตัวฉันออกไปให้หมด ด้วยน้ำเย็นๆ ฉันคิดว่าบางทีฉันอาจจะมึนหัวนิดหน่อยแต่ฉันแน่ใจว่าฉันไม่ได้เมานะ ถึงฉันจะคออ่อนแค่ไหนแต่ในระยะหลังฉันรู้ว่าฉันคอแข็งมากขึ้นหลังจากที่ฉันดื่มบ่อยๆ ฉันไม่ได้เมา ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริง นี่เธอจูบฉันอีกแล้วเหรอจะบ้าตาย ฉันเขินมาก ฉันยืนหัวใจเต้นอยู่ในห้องน้ำ ถ้าฉันอาบน้ำออกไปบอสอาจจะหลับแล้วก็ได้ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปตามป้าส้มมาทุกอย่างจะต้องไม่มีอะไร ต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนนี้สิ ฉันทำอย่างนั้นกับเธออีกครั้งไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ฉันอยู่ในบ้านของบอส ถ้าฉันทำอะไรเธอจะต้องรู้แน่เลย ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างคืนที่บริษัทน่ะ ฉันกลัวใจตัวเอง ฉันกลัวจริงๆ เพราะว่าฉัน ฉันชอบที่เธอจูบฉันเหลือเกิน ฉันกลัวว่าฉันจะหยุดตัวเองไม่ได้เหมือนกันน่ะ เพราะฉันได้เมารักเธอไปแล้ว นี่ฉันเมารักบอสทิพย์ขนาดนี้เหรอเนี่ย ฉันยืนคิดมากอยู่ขณะที่ฉันกำลังเปิดน้ำแล้วก็ฉันจะอาบน้ำให้สบายตัวซะหน่อย อย่างน้อยถ้าเกิดว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ขอให้ฉันได้อาบน้ำก่อนได้ไหม แต่ในตอนนั้นเองจู่ๆเสียงประตูห้องน้ำที่ฉันลืมล็อก ก็ดังขึ้น และบอสก็เปิดประตูเข้ามา บอสคะ หนูอาบน้ำอยู่นะคะ บอสเข้ามาได้ยังไงอะคะ ป้าส้มบอกว่าสบู่ที่ห้องน้ำในห้องของฉันมันหมดน่ะ ฉันจะอาบน้ำด้วยได้ไหม ขอฉันอาบด้วยได้ไหมพัด บอสพูดอะไรอะคะบอส ป้าส้มเขาไม่ได้เข้ามาที่นี่ซะหน่อยค่ะ บอสเมาแล้วบอสก็เข้ามาในห้องน้ำหนูหรอคะ ไม่ได้นะคะ หนูกำลังจะอาบน้ำอยู่ ตอนนี้ฉันถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้ว บอสยืนมองฉันอยู่ ตอนนี้เธอใส่แค่ชุดชั้นในด้วยอะ ฉันจะทำยังไงดี เธอเดินเข้ามาในห้องอาบน้ำ และเธอก็ปิดประตูลงก่อนเธอจะล็อกมัน ฉันพยายามจะเอื้อมมือไปเปิดเพื่อที่จะหนีออกไปถ้าเธออยากจะอาบก่อน แต่มันก็สายเกินไป บอสกดรหัสที่ล็อกประตูห้องน้ำ แล้วรหัสนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ฉันปลดมันไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมห้องน้ำในบ้านของคนที่ร่ำรวยมันถึงมีระบบล็อกอัตโนมัติที่มันเปิดยากแบบนี้เราต้องใช้รหัสด้วยอ่ะ บอสคะ บอสเปิดประตูห้องน้ำให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ บอสเมาแล้วบอสเล่นอะไรคะเนี่ย หนูจะอาบน้ำนะคะบอส ถ้าบอสจะอาบบอสก็ออกไปก่อนสิคะ แล้วหนูเปิดประตูห้องน้ำไม่ได้อะค่ะ บอสล็อกทำไมคะเนี่ย ฉันโวยวายเธอใหญ่เลย เธอทำตัวเหมือนเด็กเวลาที่เธอเมา และเธอก็หัวเราะออกมา ก่อนเธอจะเดินเข้ามาหาฉัน และเธอก็ยืนยันว่าเธอจะอาบน้ำด้วยอะ ทำไมล่ะพัด ฉันจะอาบน้ำกับเธอไม่ได้เหรอ เธอรังเกียจอะไรฉัน